สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงบ่ายๆแบบนี้หน่อยนะครับมีข่าวจากสื่อแดนกระทิงครับปูดข่าวว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยจ่อคว้าตัวโมราต้าครับค่าหัว 25 ล้านปอนด์นะฮะ มีรายงานครับจากสื่อชื่อดังแดนกระทิงดูครับอย่างสปอร์ตเนี่ยเปิดเผยว่าอาร์เซนอลเนี่ยใกล้คว้าตัวอัลบาโรโมราต้าครับมาร่วมทีมนะครับศูนย์หน้าของแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัวประมาณ 25 ล้านปอนด์นะฮะ หัวหอกวัย 29 ปีครับย้ายจากแอตเลติโกมาดริดตราหมีเนี่ยมาร่วมทัพกับยูเวนตุสครับเมื่อซัมเมอร์ปี 2020 ด้วยสัญญายืมตัวเป็นเวลา 2 ปีนะและโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับหนึ่งเลยสำหรับโมราต้านะครับทำไป 32 ประตูกับอีก 21 แอสซิสต์นะครับจากการลงสนามให้ทีมเนี่ย 92 นัดนะครับโอ้โหฟอร์มดีเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่ดีสำหรับโมราต้านะครับ อย่างไรก็ตามครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานว่าทางม้าลายยูเวนตุสเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดนักเตะครับที่ 35 ล้านยูโรและเตรียมจะส่งตัวกลับต้นสังกัดทันทีในขณะที่โมราต้าเองเนี่ยเหลือสัญญากับต้นสังกัดอย่างแอตเลติโกมาดริดเนี่ยถึงปี 2023 เท่านั้นนะครับ ทว่าล่าสุดครับจากการรายงานเปิดเผยว่าเป็นทางปืนใหญ่อาร์เซนอลครับที่ใกล้จะคว้าตัวนักเตะมาร่วมทีมด้วยค่าตัวประมาณ 30 ล้านยูโรหรือประมาณ 25 ล้านปอนด์นั่นแหละครับเพื่อมาเป็นตัวทดแทนของอเล็กซอนลากาเซตที่เตรียมจะอำลาทีมในตอนนี้แล้วสำหรับลากาเซตนะครับ ก็หน้าเป้าอย่างโมราต้าตอบโจทย์แน่ๆผมว่านะครับถ้าอาร์เซนอลได้ตัวมาก็น่าจะยินดีด้วยนะครับโอ้ค่าตัวก็ไม่ใช่ว่าจะแพงมากมายอะไรนักหนานะครับผมก็พอได้อยู่นะครับก็พอได้อยู่ 25 ล้านปอนด์นะครับ โอ้โหถือว่าดีเลยสำหรับอัลบาโรโมราต้านะครับถ้ามาอาร์เซนอลมาพรีเมียร์ลีกจริงโอ้โหผมว่ามีสนุกแน่ๆครับ ยิ่งกลับไปแอตเลติโกมาดริดก็ไม่ใช่ตัวหลักครับไม่ใช่ตัวทำทีมของดิโก้ซิเมโอนี่อยู่แล้วสำหรับโมราต้านะครับแต่ฟอร์มดีเหมือนกันครับถึงไม่ได้เป็นตัวจริงมากมายแต่ก็ฟอร์มเด็ดเลยสำหรับโมราต้านะครับโอ้ทำไปถึง 32 ประตูเลยนะครับกับ 21 แอสซิสต์โอ้เป็นกองหน้าที่สามารถตอบโจทย์ได้นะครับในระดับหนึ่งเลยของอาร์เซนอลนะครับเราดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับขอบคุณนะครับที่รับฟังในช่วงบ่ายๆครับสวัสดีครับ